สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับทางช่องปัญญาพระเครื่องมงคลใน EP ที่ 665 กันค่ะ วันนี้นะคะท่านมีพระงานสายประกวดพระบ้านพระเก่าเก็บแท้ๆเดิมๆนะคะ มาแบ่งปันให้กับคุณท่านได้รับชมไปพร้อมๆกันทั้งหมด 23 รายการค่ะ หากวันนี้ท่านใดสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้คุณท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่าย ๆ เลยค่ะ หนูจะเขียนหมายเลขกำกับใต้องค์พระชัดเจนนะคะ ยกตัวอย่างนะคะคุณท่านอย่างเช่นหมายเลข1วันนี้นะคะ ท่านจะได้รับองค์พระนะคะ พร้อมใบประกาศคุณท่านเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเลยนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โตพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะท่านปี 21 ค่ะ มีเพียงแค่1รายการเท่านั้นนะคะ ท่านใดปิดทันจองทันในวันนี้นะคะ หนูขอแสดงความยินดีด้วยเลยนะคะท่าน หรือท่านใดนะคะจะสนใจหมายเลข4ค่ะ รายการนี้นะคะท่านก็เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ แล้วก็เป็นพิมพ์จอบใหญ่นะคะ ของหลวงพ่อเงินค่ะท่าน เป็นเนื้อเปียกทองนะคะท่านวันนี้มีมาแบ่งปันนะคะ ให้ทันกันนะคะ ท่านใดนะคะ สายหลวงพ่อเงินนะคะท่าน หรือท่านใดนะคะ สนใจหมายเลขที่ 14 15 16 ค่ะเหรียญพ่อกวยหลวงพ่อทวดหลวงปู่โตะนะคะ สนใจรายการไหนแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้เลยนะท่านง่าย ๆเลยนะคะ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยค่ะ ที่เบอร์ 089 192 7153 089 192 7153 จัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทาง ส่งฟรีครบทุกบ้านเลยนะคะ ถึงหน้าบ้านเลยนะคะท่าน ท่านใดนะคะ เข้ามารับชมในวันนี้นะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลามาเริ่มรับชมกันที่หมายเลข1เลยค่ะคุณท่าน วันนี้นะคะ รายการที่1ค่ะ ขอเปิดด้วยเลยนะคะ เป็นพระปิดตาพิมพ์ตุ๊กตาใหญ่นะท่านปี 2521 วัดประดู่ฉิมพีจังหวัดกรุงเทพค่ะ ประเภทนะคะ เป็นพระเนื้อผงใบรานได้รับรางวัลที่1นะคะคุณท่านในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์ค่ะ วันนี้นะคะท่านจะได้รับนะคะ ปิดตาปุโตะนะคะ องค์นี้เลยนะท่านพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบไม้บานใหญ่ให้กับท่านเลยนะคะ องค์งามจริงๆค่ะท่านองค์สวยจริงๆวันนี้ไม่ควรปล่อยให้หลุดเลยนะคะสวยสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะ ตรงใต้ฐานตรงนี้ก็อักขระไว้ว่าวัดประดู่ฉิมพีนะท่านนี่ค่ะแขนนะคะ ท่านดูแขนนะคะ วงแขนขาค่ะ นิ้วมือ10นิ้วท่านชัดนะคะ ปิดตารายการนี้ท่านใดรับนะคะ วันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ 1,000 บาทเท่านั้นค่ะ 1,000 บาทพร้อมส่งจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะท่าน องค์สวยองค์งามแบบนี้นะท่านไม่พลาดนะคะ หาองค์สวยๆแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่าน นี่ค่ะมาดูกันชัดๆนะคะ นี่ถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ท่านได้รับองค์นี้ไปแน่นอนค่ะ ท่านดูวงแขนนะคะ แขนเรียวเล็กงามมากๆค่ะท่าน องค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ เป็นเนื้อผงใบลานค่ะ10 นิ้วนะท่านท่านชัดมากๆเลยนะคะท่านใดสายหลวงปู่โต๊ะนะท่านไม่ควรพลาดค่ะ เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันนะท่าน ด้านหลังก็จะเป็นหลังยันนะนะคะนี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะหลังยันนะค่ะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ งามมากๆเลยนะคะท่านองค์สภาพสวยสมบูรณ์นะคะ ไม่มีบิ่นหรือว่าไม่มีแตกหักใดๆทั้งสิ้นค่ะ เดี๋ยวให้ดูตรง ใต้ฐานกันนะท่านนี่ค่ะใต้ฐานท่านสังเกตนะคะ จะฝังตะกรุดนะคะท่าน1ดอกด้วยกันนะคะ ด้านข้างนะท่านองค์งามมากๆค่ะนำไปเลี่ยมใส่กรอบกันได้นะคะ ผิวพระเดิมๆท่านชัดค่ะ นี่ค่ะท่านใดนะคะ สายปุโตะรับองค์นี้ไปพิจารณาเลยนะท่าน ไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ วันนี้ให้ทันกันนะคะท่าน ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะคะ รายการนี้ปล่อยแบ่งปันนะคะที่ 1,000 บาทพร้อมส่งเท่านั้นค่ะ จัดส่งให้ฟรีเลยนะคะ ได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศของท่าน ต่อมาเลยนะคะ มากันที่รายการที่2ค่ะ วันนี้ไม่รอช้านะคะ หมายเลข2ค่ะท่าน มากันที่หลวงพ่อทวดบ้างนะคะ เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่นะคะท่าน วัดช้างให้จังหวัดปัตตานีค่ะ รายการนี้นะคะ เป็นประเภทเนื้อว่านนะคะ ได้ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะท่าน วันนี้แม่ค้าตื่นเต้นมากๆเลยนะคะนี่ค่ะ มีพระงานสายประกวดมาแบ่งปันให้กับลูกค้าช่องปัญญาได้รับชมได้พิจารณากันวันนี้นะคะ องค์นี้เป็นเนื้อว่านนะท่านดูนะคะ คราบไข่ค่ะ ขึ้นตามซอกองค์พระองค์งามนะคะองค์สภาพสวยสมบูรณ์ผิวพระเดิมๆค่ะมวลสารเดิมๆนะท่านเนื้อว่านหน้าตาท่านชัดนะคะนี่ค่ะยังเห็นเป็นร่องตานะคะท่านตรงจมูกนะคะ เนื้อไข่งามๆค่ะนี่ค่ะ องค์นี้เลยนะคะ อยู่ในกล่องค่ะ ท่านได้รับรายการในวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้นะท่านเป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์ใหญ่นะคะ วัดช้างให้ค่ะปล่อยแบ่งปันเลยนะคะ ที่900 บาทเท่านั้นค่ะ900 บาทเท่านั้นเอาให้ทันกันนะคะท่าน นี่ค่ะท่านใดเข้ามารับชมในวันนี้ถือว่าโชคดีมากๆเลยนะคะพ่อทวดวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่900 บาทเท่านั้นค่ะนี่ค่ะฐานดอกบัวนะท่านเป็นฐานดอกบัว2ชั้นนะคะ ท่านดูค่ะดอกบัวเด้งทุกเม็ดเลยนะคะ องค์งามจริงๆค่ะ คราบไข่ขึ้นตามซอกองค์พระเลยนะท่านถ่ายจากกล้องสดเลยนะคะ ท่านใดมีไลน์สามารถแอดไลน์เข้ามาได้เลยค่ะท่านบ้านเขียวนะคะแอดเข้ามาได้ค่ะ หนูจะได้ส่งรูปภาพให้ชมนะคะ นี่ค่ะแต่ในคลิปวิดีโอก็จะเห็นคราบรายละเอียดองค์พระท่านชัดนะคะ หน้าตาท่านลึกนะคะท่านนี้ค่ะ ดวงตานะคะ หน้าตาท่านชัดนะคะหลวงพ่อทวดเนื้อว่านองค์นี้องค์งามจริงๆค่ะปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ ที่900 บาทเท่านั้นค่ะท่าน900 บาทนะคะ ไม่พลาดน้องท่านเดี๋ยวให้ชมด้านหลังกันค่ะ นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะท่าน มาดูรายละเอียดไปพร้อมๆกันนะคะอย่าเพิ่งรีบไปไหนท่านใดรอหมายเลขไหนอยู่นะท่าน นี่ค่ะรอไปพร้อมๆกันเดี๋ยวหนูไล่ไปให้ครบทุกรายการแน่นอนค่ะวันนี้นะคะ ท่านใดปิดทันจองทันได้องค์ไหนไปนะคะช่องปัญญาขอยินดีล่วงหน้าเลยนะท่านวันนี้นะคะหมายเลข2ค่ะปล่อยแบ่งปันที่900บาทเท่านั้นเลยนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศเลี่ยมใส่กรอบให้กับท่านเรียบร้อยแล้วนะคะ มากันต่อค่ะท่านที่หมายเลข3รายการนี้ค่ะ เป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่นะคะกรุวัดบางขุนพรหมจังหวัดกรุงเทพค่ะท่าน รายการนี้นะคะเป็นพระเนื้อผงได้รับรางวัลที่1ในการประกวดการอนุรักษ์พระบูชาพระเครื่องและเหรียญคณาจารย์นะคะนี่เลยนะคะท่านใดตามหาตามเก็บสมเด็จสวยๆสักรายการนะท่านรับองค์นี้ไปพิจารณาวันนี้ไปพร้อมๆกันนะคะเป็นสมเด็จพิมพ์ใหญ่ค่ะท่าน นี่ค่ะเป็นกรุวัดบางขุนพรหมนะคะท่านดูค่ะมวลสารเดิมๆเลยนะคะเกศทะลุซุ้มงามๆของท่านอกท่านเต็มนะคะฐานท่านเต็มไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนค่ะ นี่ของท่าน นี่ค่ะฐานท่านเต็มนะคะท่านมวลสารเดิมๆค่ะท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่900บาทค่ะ900บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะองค์นี้นะคะสวยงามจริงๆของท่านนำไปเลี่ยมใส่กรอบขึ้นคอบูชากันได้เลยนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดนะท่านจะหาองค์งามองค์สวยแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะคะสมกับได้รับรางวัลแน่นอนค่ะท่านดูนะคะมวลสารเดิมๆเลยนะท่านฐานท่านเต็มค่ะ นี่ค่ะเกศทะลุซุ้มงามๆเลยนะคะคุณท่านซุ้มโค้งงามมากค่ะ ปล่อยแบ่งปันเลยนะคะรายการนี้900บาทเท่านั้นค่ะท่านมาดูด้านหลังกันนะคะ นี่ค่ะกรุบางขุนพรหมนะคุณท่านสังเกตตรงสัญลักษณ์เลยนะคะนี่ค่ะ กรุบางขุนพรหมนะคะเป็นวัดใหม่อมตรสนะคะท่านกรุบางขุนพรหมค่ะ นี่ค่ะมีตราสัญลักษณ์ท่านชัดนะคะมวลสารเดิมๆของท่าน นี่ค่ะหากันน้อยนะท่านหายากนะคะ ท่านใดรับองค์นี้นะคะท่านใดผ่านเข้ามาแล้วนะท่านปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะได้รับองค์พระพร้อมใบประกาศตรงนี้ค่ะท่านที่โชว์ให้เลยตอนนี้นะคะ900บาทเท่านั้นค่ะ900บาทพร้อมส่งนะคะ มากันต่อค่ะที่รายการที่4นะคะ หมายเลข4วันนี้นะคะท่าน วันนี้นะคะมีเป็นจอบนะท่านเป็นจอบเล็กนะคะของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะคะมี2องค์นะคะแล้วก็เป็นรูปหล่อวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนะท่านเป็นพิมพ์นิยมนะคะเนื้อเปียกทองทั้งคู่ค่ะท่าน นี่ค่ะ องค์งามมากๆเลยนะคะ หลวงพ่อเงินนะคะแล้วก็จอบหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรค่ะวันนี้ท่านใดสนใจนะคะจะรับ1องค์รับ2องค์รับ3องค์หรือว่า4องค์นะท่านแจ้งเข้ามาได้เลยค่ะวันนี้ขอปล่อยนะท่าน1องค์นะคะองค์ละ500 บาทเท่านั้นค่ะหากท่านใดรับ1องค์แจ้งได้เลยนะคะสนใจเป็นจอบหรือว่าเป็นจอบของหลวงพ่อเงินหรือว่าเป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินแจ้งเข้ามาได้ค่ะท่านนี่ค่ะเนื้อเปียกทองงามๆเลยนะท่านหูห่วงท่านชัดนะคะ เป็นจอบนะท่านเป็นเนื้อเปียกทองนะคะจอบของหลวงพ่อเงินวัดบางคลานจังหวัดพิจิตรนั่นเองค่ะท่าน หากท่านได้รับรายการนี้นะคะจอบนะท่านวันนี้มีมา2เหรียญนะคะ งามมากๆเลยนะท่านนี่ค่ะ ผิวพระท่านชัดนะคะหน้าตาท่านชัดนะคะ ท่านได้รับจอบนะท่านขอปล่อยแบ่งปันนะคะองค์ละ500 บาทเท่านั้นค่ะองค์ละ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะนี่ค่ะท่านดูก้นนะคะ องค์งามมากๆค่ะ นี่ค่ะรูปหล่อหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะท่านเป็นพิมพ์นิยมนะคะหน้าตาหูท่านชัดนะคะท่าน องค์หล่อนะคะเนื้อเปียกทองทั้งองค์ค่ะ4องค์นะคะท่านวันนี้นะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะท่าน ท่านใดรับองค์ไหนแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะหากวันนี้นะคะท่านใดนะคะสนใจนะคะหมายเลข4 1องค์นะคะแจ้งได้เลยว่าคุณท่านสนใจองค์ไหนนะคะองค์ละ500 บาทเท่านั้นค่ะแต่หากท่านใดรับคู่นะคะคู่นี้นะคุณท่านได้รับหลวงพ่อเงินไปนะคะ แล้วก็เป็นจอบนะคะหากท่านใดรับคู่นี้วันนี้น้องปล่อยคู่นี้ให้เลยนะคะที่900 บาทเท่านั้นค่ะหากท่านใดรับคู่นี้นะคะแจ้งเข้ามาได้เลยนะคะคู่นี้900 บาทเท่านั้นค่ะ แต่หากท่านใดนะคะรับทั้งหมด4องค์ด้วยกันนะคะหากท่านใดรับทั้งหมด4องค์ด้วยกันวันนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ หมายเลข4นะคะได้รับทั้ง4องค์ค่ะขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะ 1,500 บาทเท่านั้นนะคะหากท่านรับ1องค์องค์ละ500 บาทค่ะหากท่านรับคู่นะคะจะเป็นคู่ของจอบใหญ่ก็ได้นะคุณท่านจะเป็นคู่ของจอบหรือเป็นคู่ของหลวงพ่อเงินก็ได้นะคะคู่ละ900 บาทค่ะหากท่านได้รับทั้งหมดเลยนะคะสี่เหลี่ยมวันนี้ปล่อยให้เลยนะคะที่ 1,500 บาทเท่านั้นค่ะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่5ค่ะ หมายเลข5วันนี้นะคะท่านเป็นพระเปิมนะคะองค์นี้เป็นพระเปิมลำพูนค่ะท่าน เนื้อดินเผายอดนิยมนะคะท่านดูค่ะลายด้านหลังนะท่าน นี่ค่ะหน้าตาท่านยังชัดนะคะ อกท่านเต็มค่ะท่าน เป็นพระเปิมลำพูนองค์ใหญ่นะคะ มาพร้อมเลี่ยมกรอบให้กับคุณท่านเลยนะคะ ท่านใดสนใจรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 6 ค่ะ รายการนี้นะคุณท่านเป็นโลหะผสมนะคะ เป็นหลวงพ่อปานนะคะ เป็นเสื้อค่ะ เป็นเสือนะท่านขออภัยด้วยนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมนะคะ หนูขออนุญาตปรับกล้องสักครู่นะคะท่าน นี่ค่ะ เป็นเสือนะคะ เป็นเนื้อโลหะผสมค่ะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 7 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตานะคะ ของหลวงปู่หมุนค่ะ หลวงปู่หมุนนะคะ องค์นี้ปิดตาท่านนะคะ นี่ค่ะ องค์งามนะท่าน นิ้วมือท่านชัดนะคะ ท่านใดรับพร้อมเลี่ยมเลยนะคะ แบ่งปันให้เลยที่ 450 บาทค่ะ 450 บาทเท่านั้นนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่หมุนทิติสีโรค่ะท่านดูด้านหลังนะคะ รอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะ ปิดตาปู่หมุน 450 บาทค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 8 ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นใบขี้เหล็กนะคะ ของหลวงปู่แพ้วปวโรเนื้อทองแดงค่ะ จังหวัดนครปฐมนะคะท่านนี่ค่ะ ด้านหน้าต่อโค้ดนะคะท่านหลวงปู่แพ้วค่ะ ท่านดูนะคะ คราบนะคะท่าน ลายเส้นตรงร่องน้ำหมากชัดๆนะคะ ดวงตาลายเส้นตรงหน้าผากนะคะท่านหน้าตาท่านชัดนะคะ นี่ค่ะเหรียญงามจริงๆค่ะ ควรมีเก็บไว้นะคะ หลวงปู่แพ้วนะคะท่าน พร้อมเลี่ยมเลยนะคะ ได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมค่ะ ปล่อยให้เลยนะคะ 450 บาทค่ะ 450 บาทนะท่าน นี่ค่ะ แบ่งปันกันไปนะคะ ให้ท่านได้เช่าบูชาได้เก็บกันนะคะ วัดกำแพงแสนค่ะ พิเศษนะคะ อายุท่าน 82 ปีนะท่านด้านหลังนะคะ เป็นเหรียญปลอดภัยด้วยนะคะ ควรมีเก็บไว้นะท่าน นี่ค่ะหลวงปู่แพ้วใบขี้เหล็กนะคะ ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ 9 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นหลวงพ่อเงินวัดบางคลานนะคะ องค์นี้นะคะ หลวงพ่อเงินวัดบางคลานของท่าน เป็นองค์หล่อรูปเหมือนท่านนะคะ ท่านดูคราบสนิมเขียวๆนะคะ ขึ้นตามซอกองค์พระค่ะ องค์งามจริงๆของท่านอยู่ในเลี่ยมเลยนะคะ ท่านใดรับปล่อยให้เลยที่ 450 บาทค่ะ รายการนี้นะคะท่าน 450 บาทเท่านั้นนะคะ ปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ เป็นรุ่นแรกปี 2555 นะคุณท่านหลวงพ่อเงินวัดบางคลาน 450 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 10 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระสังกระจายนะคะท่านดูนะคะ เป็นเนื้อบุทองเก่าๆเลยนะคะ นี่ค่ะท่านดูตรงก้นนะคะ ก้นอุดเต็มเลยนะท่าน นี่ค่ะ เป็นพระสังกระจายพิมพ์พระสังกระจายค่ะ คราบทององค์ลงรักปิดทองนะคะ หน้าตาองค์พระท่านชัดค่ะ ท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ 400 บาทค่ะ 400 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะองค์นี้ค่ะนี่ค่ะมวลสารเดิมๆเลยนะท่าน เป็นเนื้อบุทองนะคะ ท่านใดนะคะสนใจศรัทธานะคะ400 บาทเท่านั้นเลยค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข11ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นเหรียญนั่งพานนะคะของหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองเป็นเหรียญปี18นะคะท่านท่านจะได้รับพร้อมกล่องเดิมๆเลยนะคะองค์พระเป็นเนื้อทองแดงนะท่าน นี่ค่ะพร้อมหูห่วงเลยนะคะเป็นเหรียญนั่งพานค่ะอายุครบ8รอบเหรียญปี18นะคะหลวงปู่ทิมวัดระหารไร่จังหวัดระยองลูกศิษย์ลูกหาหลวงปู่ทิมท่านเยอะนะท่าน นี่ค่ะหน้าตาเหรียญท่านชัดนะคะไม่สึกไม่มีรอยขีดข่วนของท่านพร้อมหูห่วงเลยนะคะท่านใดรับรายการนี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะท่านปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะนี่ค่ะวัดระหารไร่จังหวัดระยองค่ะ500 บาทเท่านั้นค่ะ มีเพียงแค่1องค์เท่านั้นนะคะท่านใดสนใจหมายเลขไหนนะท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขแล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะเบอร์โทรหนูขึ้นไว้ให้ด้านบนแล้วค่ะท่านถ้าไม่อยากพลาดนะคะรีบโทรเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ค่ะหากสนใจหลายองค์หลายรายการอย่างไรค่ะท่านมีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะต่อมาค่ะมากันที่รายการที่12ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดเบตงนะคะเป็นองค์หล่อโบราณพ่อทวดเบตงค่ะองค์นี้ค่ะนี่ค่ะเลี่ยมกรอบให้กับท่านเลยนะคะเป็นกรอบลายไทยกรอบเงินเก่าของท่าน พ่อทวดเบตงรายการนี้ท่านใดสนใจนะคะ ขอปล่อยแบ่งปันให้เลยที่500 บาทค่ะ500 บาทพร้อมส่งนะคะท่านมากันต่อค่ะที่หมายเลข13ค่ะรายการนี้นะคะเป็น หลวงพ่อเดิมของท่านเป็นองค์หล่อโบราณนะคะของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะองค์นี้นะท่านอยู่ในเลี่ยมนะคะท่านกรอบค่อนข้างเก่าเดิมมากๆเลยนะคะบ้านนี้เขาชอบเก็บสะสมหลวงพ่อเดิม จังหวัดนครสวรรค์นะท่านนี่ค่ะหนูไปเช่าเหมามาที่จังหวัดนครสวรรค์เลยนะคะท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะพ่อเดิมองค์นี้ปล่อยแบ่งปันให้เลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะคะ มากันต่อของท่านที่หมายเลข14ค่ะรายการนี้นะคะเป็นเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินุทโรนะคะวัดโคสิตารามค่ะตัวหนังสืออักขระท่านชัดนะคะท่านเป็นเนื้ออัลปาก้านะคะ นี่ค่ะเหรียญเก่าเหรียญงามนะคะท่าน องค์นี้นะคะท่านจะได้รับเหรียญไม่พอพร้อมเลี่ยมใส่กรอบพร้อมห่วงเลยนะคะท่านใดได้ไปขึ้นคอบูชาได้สวยๆของท่านเป็นเหรียญที่ระลึกนะคะเป็นเหรียญปี2521ค่ะท่านเหรียญเก่านะคะท่านเหรียญหน้าเหรียญอาจจะสึกตามปีนะท่าน นี่ค่ะแต่ว่าเจ้าของเดิมนะคะเขานำไปเลี่ยมเก็บผิวองค์พระให้แล้วนะคุณท่านนี่ค่ะเก็บได้ยาวๆเลยนะคะเป็นเนื้ออัลปาก้าของท่านคราบสนิมเขียวนะคุณท่านท่านได้รับปล่อยแบ่งปันให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทพร้อมส่งนะคะมากันต่อค่ะที่หมายเลข15ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นหลวงพ่อทวดวัดช้างให้ค่ะท่านเนื้ออัลปาก้านะคะเป็นเหรียญพาป่านั่นเองค่ะ นี่ค่ะงามๆเลยนะท่านนี่ค่ะดูมุมไหนก็สวยแล้วนะคะท่านเห็นแล้วว่าอย่างไรบ้างคะนี่ค่ะ งามจริงๆนะคะหน้าตาท่านชัดค่ะท่านยิงลงกองยิงเห็นเนื้อรายละเอียดท่านชัดลายเส้นคมๆค่ะลายเส้นลึกนะคะท่านมาพร้อมเลี่ยมเลยนะคะท่านได้รับแบ่งปันให้เลยที่600 บาทค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะคุณท่านจัดส่งให้ฟรีนะคะไม่บวกเพิ่มค่ะส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเป็นงานเลื่อนสมณศักดิ์ปี08ค่ะด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพลหลวงปู่ทิมนะคะคุณท่าน นี่ค่ะไม่พลาดนะคะองค์งามค่ะเก็บได้เก็บนะคะคุณท่านต่อมาค่ะเป็นหมายเลขที่16ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นล้อแม็กของหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพีนะท่าน เนื้อทองแดงรมดำนะคะเป็นเหรียญล้อแม็กเหรียญกลมค่ะท่านหน้าตาหลวงปู่โต๊ะท่านชัดนะคะ อยู่ในเลี่ยมค่ะท่านได้รับปล่อยให้เลยที่600 บาทเท่านั้นค่ะน้องเอาแค่600 บาทเท่านั้นนะคะท่านให้พี่ได้เก็บบูชากันหรือท่านใดนะคะไปต่อได้นะคะหนูยินดีมากๆเลยนะคะท่านใดมีเส้นมีสายมีมุมไปต่อได้ในวันนี้หนูยินดีมากๆค่ะนี่ค่ะพระสังวรพิมลนะคะหลวงปู่โต๊ะค่ะท่าน เหรียญล้อแม็กหลวงปู่โต๊ะพร้อมเลี่ยมนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะวันนี้นะคะแบ่งปันกันไปนะคะต่อมาค่ะมากันที่รายการที่17ค่ะ องค์นี้นะคะเป็นหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามเป็นเหรียญกลมนะคะท่าน รุ่นแรกปี04ค่ะท่านสังเกตนะคะจะมีเห็นรอยจานยันอักขระท่านชัดนะคะเหรียญกลมเนื้ออัลปาก้าค่ะ นี่ค่ะ ลายเส้นคมๆเลยนะท่านองค์งามมากๆนะคะท่านได้รับนะคะ600 บาทเท่านั้นค่ะ600 บาทเท่านั้นเลยนะคะคุณท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกปี04นั่นเองของท่าน600 บาทพร้อมส่งนะปิดให้ทันจองกันให้ทันนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข18ค่ะ รายการนี้นะคะท่านเป็นพระครูยานวิลาศหรือหลวงพ่อแดงนะคะเป็นเหรียญกลมค่ะเป็นเหรียญปี14นะท่านอายุท่านนะคะ93 ปีค่ะนี่ค่ะเหรียญองค์ลงรักปิดทองนะท่านคราบทองนะคะท่านได้รับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ องค์นี้ที่500 บาทเท่านั้นค่ะ500 บาทเท่านั้นเลยนะคะท่าน นี่ค่ะองค์งามมากๆเลยนะคะของหลวงพ่อแดงค่ะเป็นเหรียญองค์ลงรักปิดทองคราบทองเต็มเลยนะท่าน นี่ค่ะพร้อมเลี่ยมเลยนะคะเป็นเลี่ยมกันน้ำด้วยนะคะ ต่อมาค่ะท่านมากันที่รายการที่ 19 ค่ะ หมายเลข 19 รายการนี้นะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด 2 องค์เลยนะคะท่านอยู่ในชุดเลี่ยมเก่าๆเลยนะท่าน ท่านดูนะคะ หูห่วงค่ะ ตรงนี้มีสายสิญจน์มีผ้ายันนะคะ เป็นรูปหล่อนะคะ องค์ลอยของหลวงพ่อกวยและเหรียญหลวงพ่อกวยชุตินุทาโรนะคะท่าน นี่ค่ะ ท่านใดตาไวตาถึงวันนี้ได้ของดีกลับบ้านแน่นอนของท่านองค์หล่อท่านงามๆนะคะ นี่ค่ะอักขระว่าหลวงพ่อกวยนะท่านนี่ค่ะ ห้อยมาด้วยนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยค่ะ วันนี้ท่านใดรับนะคะ หนูปล่อยให้2เหรียญเลยนะคะท่าน2องค์เลยนะคะ ท่านจะได้รับทั้งหมด2องค์ค่ะ หนูไม่ถอดออกนะคะท่านนี่ค่ะ ปี 2521 นะคะ ด้านหลังเหรียญเป็นเหรียญหนุมานและรูปหล่อท่านได้รับนะคะ ปล่อยให้เลยที่550 บาทเท่านั้นค่ะ550 บาทได้ถึง2องค์เลยนะคะท่าน ต่อมาค่ะมากันที่รายการที่ 20 ค่ะ รายการนี้นะคะเป็นรูปหล่อลอยองค์ของหลวงปู่โต๊ะค่ะท่านแล้วก็เป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะคะ ปล่อยเลยนะคะท่านวันนี้ไม่รอช้าเก็บได้เก็บนะคะ550 บาทค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ หลวงปู่โต๊ะนะท่านองค์หล่อโบราณงามมากเลยนะคะ ท่านดูนะคะ หน้าตาท่านชัดค่ะ อยู่ในเลี่ยมเก่าๆเลยนะคะ ตรงนี้ก็มีสายสิญจน์ผูกอยู่นะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะท่านได้รับเหรียญหลวงปู่โต๊ะไปด้วยนะคะ หาองค์เก่าองค์งามแบบนี้ที่ไหนไม่ได้แล้วนะท่านนี่ค่ะ ด้านหลังนะคะ เป็นหลังเยือนอินเดียนะท่านปี 19นะคะเหรียญหลวงปู่โต๊ะปี 19 ค่ะ550 บาทเท่านั้นนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข 21 ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปิดตานะคะ เม็ดเล็กของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์ค่ะ แล้วก็องค์นี้นะคะท่านเป็นของหลวงพ่อเดิมนะคะ อันนี้หนูไม่ทราบที่แน่ชัดนะท่านนี่ค่ะ ท่านเห็นไหมคะมีคราบทององค์ลงรักปิดทองเต็มนะคะ เป็นของหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพจังหวัดนครสวรรค์นะคะ ท่านได้รับปล่อยให้เลยนะคะ ได้รับถึง2รายการเลยนะคะที่550 บาทค่ะ550 บาทนะคะ ท่านจะได้รับเลยนะท่าน เป็นเลี่ยมเก่านะคะ บ้านนี้นะท่าน เขาชอบเก็บสะสมพระกันนะท่านนี่ค่ะหนูไปเช่าเหมามานะท่าน พระเก็บเก่าเก็บบนหิ้งเลยนะคะ ท่านดูนะคะ งามมากๆค่ะ เก่าเดิมของหลวงพ่อเดิมนะคะ550 บาทเท่านั้นค่ะ มากันต่อค่ะที่หมายเลข22ค่ะ รายการนี้นะท่านเป็นพระปกโพนะคะ ของหลวงพ่อกวยค่ะ ปกโพ9ใบนะท่าน ด้านหลังเป็นพระแม่ธรณีบีบมวยผมค่ะ เป็นพระเนื้อผงนะคะ นะคะ พระแม่ธรณีบีบมวยผมนะคะ หลวงพ่อกวยค่ะ ท่านได้รับปล่อยให้เลยนะคะ450 บาทค่ะ450 บาทเท่านั้นเลยนะท่านรายการนี้นะคะ ใบโพ9ใบชัดๆเลยนะท่านของหลวงพ่อกวยนะคะ มากันต่อค่ะที่หมายเลขที่23ค่ะ รายการสุดท้ายของวันนี้แล้วนะคะ ขอปิดท้ายด้วยชุดชานหมากชุดนี้ค่ะท่าน นี่ค่ะ เป็นตะกรุดนะคะ ตรงนี้เป็นตะกรุดและที่สำคัญตะกรุด มีเหรียญห้อยมาด้วยนะคะท่านเป็นเหรียญรุ่นแรกปี 04 ค่ะ นี่ค่ะเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วันนี้ท่านใดตาไวตาถึงได้ของดีกลับบ้านแน่นอนค่ะ หลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนะคะ มาพร้อมตะกรุดค่ะ ท่านใดรับรายการนี้ปล่อยให้เลยนะคะ ที่ 600 บาทค่ะ 600 บาทท่านเป็นชุดชานหมากนะคะ เลี่ยมเก่าๆเลยนะท่าน เป็นตะกรุดหลวงพ่อกวยพร้อมเหรียญนะคะ 600 บาทเท่านั้นค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมช่องปัญญา หากท่านรับชมคลิปวิดีโอจบแล้วท่านสนใจศรัทธา อยากเช่าบูชารายการไหน ให้ท่านแจ้งปิดเป็นหมายเลขได้ง่ายๆ แล้วก็สายด่วนสายตรงมาได้เลยนะคะ ที่เบอร์ 0891927153 0891927153 จัดส่งให้ฟรีครบทุกบ้านเลยนะท่าน แจ้งปิดมาเข้ามาได้ง่าย ๆ เลยนะคะท่านไม่ต้องกลัวนะคะ หากสนใจหลายรายองค์หลายรายการนะท่านแม่ค้ามีราคาพิเศษมีส่วนลดแบ่งปันให้แน่นอนค่ะ ท่านจะได้เป็นลูกค้าประจำกันนะคะท่าน จะส่งฟรีถึงหน้าบ้านเลยนะคะ มีบริการเก็บเงินปลายทางค่ะ ท่านใดเข้ามารับชมแล้วนะคะ ไม่อยากพลาดนะคะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องปัญญากันไว้ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจให้หนูหาพระบ้านรายการดีๆ มาแบ่งปันให้กับท่านได้รับชมผ่านช่อง YouTube กันอีกนะคะ นี่ค่ะโทรเข้ามาได้เลยนะคะ ท่านใดมีไลน์นะคะท่าน หรือมีบ้านเขียวสามารถแอดเข้ามาได้ตามนี้เลยค่ะ หนูลงคลิปทุกๆวันนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดใน EP ต่อๆไปนะท่าน ปิดให้ทันจองการให้ทันนะคะ ไม่ควรปล่อยให้หลุดไม่พลาดนะคะท่าน มีเพียงอย่างละหนึ่งรายการเท่านั้นนะคะ ปิดแล้วปิดเลยนะท่านสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ